สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sims สี่ นะครับ โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอ mod ใหม่เอี่ยมเลย เป็น mod ที่เราจะสามารถเป็นชาวนาได้นะครับ ชื่อว่า mod FarmLand นั่นเอง โอเค โดย mod นี้เราจะเล่นเป็นเอ่อชาวนานะครับ โดยพื้นที่จะเป็นพื้นที่ Open World เลยนะ ไม่ต้องมา load screen เลย เดินไปได้ทุกที่ของพื้นที่นะครับ โดยไม่ต้องเข้าหน้าโหลด เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ โอเค หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จนะครับ ก็จะมีให้เลือกโหมดฤดูกาลเนาะ ก็เข้าไปเลย โดยตัว mod จะอยู่ใน ดี แอล ซี ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้เลย ก็กดเข้าไปนะครับ หน้าตาพื้นที่ก็จะเปลี่ยนไป ก็จะมีโซนนี้เข้าเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งจะเป็นโซน mod อันนี้จะเป็นโซนดั้งเดิมเนาะ โดยที่เราจะทำการเปิด mod แล้วก็มาพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย เอาละ ตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาสู่หน้าพื้นที่แล้วนะครับ โดยการเปิดใช้ mod เราก็มาตรงนี้เลย พื้นที่ตรงข้ามนะครับ เมื่อเราโหลดเข้ามา ก็จะมีทรงกลมอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เรามา Import เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอให้เขา Import mod เข้ามาก่อน เอาละ พอเรารอมาสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อ mod Import เข้ามาเสร็จสิ้นเขาก็จะมีหน้าต่าง หน้าจอแจ้งเข้ามาเตือนนะครับว่า mod ได้โหลดสำเร็จแล้ว นี่ไง ตอนนี้พื้นที่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โดยเราสามารถ มาอยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายพื้นที่นะครับ โดยพื้นที่ส่วนแรกที่ผมจะอธิบายก็คือตรงนี้นี่แหละ เป็นตลาดนะครับ ตลาดสำหรับ ชาวนาเลย เราสามารถ นำผลผลิตเข้ามาเอ่อ เข้ามาขายได้นะครับ เมื่อเราปลูก สมมุติเราปลูก พวกแครอทนะครับ แล้วก็เอาแครอทมาขายในพื้นที่นี้ให้ชาวซิมอื่นๆนะครับ ชาวซิมเขาก็จะมาใช้จ่ายตลาดกันเนาะ ตรงนี้ โอเค สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้มอส เอ้ยไม่ใช่ให้ซิมผมมานะ ตอนนี้ผมก็ให้ตัวผมย้ายมาตรงนี้แล้วเนาะ นี่พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตลาดนะครับ สวยงามมากเลยนี่ มีซุ้มอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง เอาละพื้นที่ต่อไปเราจะไปตรงนี้กันละกัน พื้นที่ต่อไปผมจะแนะนำมาก็คือตรง town hall นั่นเอง town hall จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายเลย ถ้าเราหันหน้าเข้าหาตลาดนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายเลย town hall ก็จะตั้งอยู่ตรงกลางนี่นะครับ ใหญ่โตมโหฬาร เอาละตอนนี้ซิมผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ผมจะมาพาไปเข้าไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงใช้งานยังไง โดย town hall เราสามารถคุยกับเจ้าเครื่องนี้นะครับ เป็นเหมือนเครื่องตอบรับอัตโนมัติหรือเปล่า ก็จะสามารถสมัครเป็นชาวนาได้นะครับ อ่ะผมจะสมัครให้ดูเลย มันเป็นสมัครใบรับรองนะครับ เราจะสามารถทำฟาร์มได้และเราสามารถลงคะแนนให้แผนปฏิบัติของละแวกเพื่อนบ้านได้นะครับ ลงคะแนนก็จะเดินมาตรงกล่องนี้นะ ตอนที่ผมเคยลงคะแนนประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็พื้นที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือเจ้าธนาคารนี้นั่นเอง ตอนนี้ซิมผมก็มาอยู่ที่ธนาคารแล้วเนาะ เราเข้าไปดูในธนาคารกันดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เอาละ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในธนาคารแล้วนะครับ โดยธนาคารก็จะมีระบบกู้ยืมเงินนะครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่น หรือว่าจะคืนเงินที่ยืมก็ได้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลบินด้วย โดยเราจะมาคุยกับตู้นี้นะครับ นี่จะทำธุรกรรมอะไรก็คุยกับตู้นี้เลย โอเค สวยงามนะครับ พื้นที่นี้ดูสิเขาทำสวยมากเลยนะ แล้วก็พื้นที่ต่อไปจะเป็นพื้นที่บาร์นะครับ เอาละ ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าบาร์แล้วเนาะ บาร์ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ เขาจะเปิดช่วง เอ่อ เขาจะเปิดช่วง อ่า บ่ายสองโมงถึงตีสองนะครับ เอาละ พื้นที่ต่อไปก็จะเป็น อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูซูเปอร์มาร์เก็ตเลย โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเราสามารถซื้อพืชผักนะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อน้ำนะครับ ซื้อ อ่า ชิ้นส่วนอัปเกรด แล้วก็ซื้อของเล่นได้ด้วย ดูสิ ว้าว สวยมากเลยนะครับ ในพื้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เราสามารถนำของที่เราผลิตมาขายได้นะนี่ มาขายบนโต๊ะนี่เลยนะครับ โอเค พื้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะใช้งานประมาณนี้เนาะ หน้าตาก็จะมีออกมาประมาณนี้ครับ พื้นที่ต่อไปจะเป็นโบสถ์ สำหรับใครที่ ต้องการที่จะจัดงานแต่งงานนะครับ ก็มาที่โบสถ์นี้เลย มันชื่อ Love Temple นะครับ หรือเป็นโบสถ์แห่งความรัก ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ละแวกนี้เป็นละแวกเมือง ก็จะมี town hall มีแบงค์นะครับ แล้วก็มีบาร์มาสังสรรค์กับเพื่อนได้นะ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เป็นโบสถ์นะครับ ส่วนพื้นที่ถัดไปที่ผมจะนำเสนอเลยเป็นพื้นที่เด็ดของ mod นี้นะครับ นั่นก็คือโซนเพาะปลูก โซนเพาะปลูกก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ทางขวาเลย แล้วก็จะมีบ้านของลุงจอร์จนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรอยากมีข้อสงสัยอะไรมาถามแกได้นะ แล้วถ้าใครอยากเล่น story ใน mod นี้จะมี story ของตัวเองนะครับ ก็มาคุยกับแกเพื่อเริ่ม story ได้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมก็จะมาแนะนำตรง พื้นที่ฟาร์มก่อนละกัน เอาล่ะ ตอนนี้ตัวซิมผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นพื้นที่ฟาร์มใหญ่มากเลยดูสิ ตัวผมยัง โอ้โห เล็กนิดเดียวนะครับดู เราสามารถ อ่า จะซื้อฟาร์มได้นะครับ ในราคา ห้าพัน โดยเราต้องมี skill skill ปลูกสวนนะครับ อย่างน้อยสองนะ ถึงจะซื้อได้ พอซื้อแล้วเราก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ลุงจอร์จแกก็จะเข้ามาถามนู่นนี่นะครับ อ่า แล้วก็คลิกตกลงต่อไป เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้สวนของเราเองแล้วนะครับ โดยสวนของเราสามารถทำได้สองอย่างนั่นก็คือทำพื้นที่การเกษตรนะครับ หรือว่าจะทำพื้นที่ปศุสัตว์ อ่า ผมจะมาทำการเกษตรให้ดูก่อนละกันโดยการปลูก อ่า แครอทนะครับ พอกดเข้ามาลุงจอร์จแกก็จะถามนะครับ ว่าจะต้องการทำพื้นที่นี้ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตอบตกลงไป แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ลุงจอร์จแกก็ทำ อ่า นี่เลย อะไรนะ <laughs> อ่า ทำพื้นที่แปลงให้แล้วนะครับ เหมือนจะยังมีบั๊กอยู่เนาะ ซูมออกมามันจะเป็นสีม่วงอะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้เราก็มีฟาร์มแล้วนะครับ เราสามารถเพาะปลูกได้ที่นี่นะครับ เพาะปลูกได้หรือว่าเราจะ delete ไปก็ได้ ซื้อเมล็ดพันธุ์ตามฤดูกาลก็ได้นะครับ อยากซื้อเมล็ดอะไรมาปลูก แล้วก็ผมจะลองปลูกให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงเนาะ มาเลย ขออนุญาตก่อนนะครับ นี่เลย เราก็จะปลูกเหมือนทำสวนธรรมดาครับ แต่ว่ามันก็จะต้องทำเยอะเนาะ มันมีหลายแปลง นี่เลย เขาก็จะค่อยๆทำไปนะครับ เราสามารถใช้ไอ้รถ รถไถมาช่วยงานได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ระบบของการทำฟาร์มเกษตร ต่อไปผมจะซื้อโซนพื้นที่นี้นะ ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มกระต่ายมาแล้ว โดยตอนนี้ยังเป็นฟาร์มเปล่าๆนะครับ เราก็จะต้องซื้อกระต่ายมา ตอนนี้ผมจะซื้อกระต่ายมาสามตัว โอเค ได้ New Animal มาแล้ว ตอนนี้กระต่ายก็มาครับ น่ารักมากเลย เดี๋ยวผมจะวาร์ปมา โอเค ไหนลองเล่นกับกระต่ายหน่อยสิ กระต่ายเราสามารถทำอะไรได้บ้าง คุยกับมันนะครับ ขายได้ ร้องเพลงกับกระต่าย กระต่ายนี่เขาจะสามารถหาไข่ให้เราได้นะ อ่ะ ลองดูนะ ถ้ากระต่ายน้อยหาไข่หน่อยสิ เหมือน Easter egg อะไรประมาณนี้ปะ นี่ไง กระต่ายเขาก็จะไปหานะครับ เออ ประมาณนี้ นี่มันก็จะมีค่าความสนิทด้วยนะ กระต่ายแต่ละตัว ถ้าใครชอบน้องกระต่ายก็มาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกนะ ไม่ใช่เพียงแค่กระต่าย มันยังมีอะไรอีก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแป๊บนึง จอร์จขอซื้อพื้นที่เพิ่มครับ อ่า ปศุสัตว์เราสามารถมีวัวนะครับ มีหมู มีกระต่าย แล้วก็มีแกะ มีฟาร์มผึ้งด้วย แล้วก็มีฟาร์มไก่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้หมดทุกที่เลย ตอนนี้ก็จะทำเป็นฟาร์มวัว อ่ะ อันนี้จะเป็นฟาร์มวัวนะครับ นี่เลย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มวัวมาแล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นพื้นที่แบบ อ่า โล่งๆนะครับ เอาไว้เลี้ยงวัว โอเค เราก็จะสั่งซื้อวัวมาสักหน่อยนะครับ เอาละ หลังจากรอมาสักพักหนึ่งตอนนี้วัวก็มาส่งถึงพื้นที่แล้ว นี่เลย มีวัวมาตัวหนึ่งนะครับ ว้าว เราสามารถ เอ่อ ขายวัวได้นะครับ เพชรมันได้ ให้อาหารได้นะครับ ถ่ายรูปกับมันก็ได้ แล้วก็ เราสามารถเก็บนมจากวัวได้นะครับ แต่ต้องเก็บทีหลังตอนนี้ยังไม่พร้อมให้น้ำนมเนาะ โอเค วัวก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับวัวดู เพชรมัน นี่เลย เออ เราก็จะรูปประมาณนี้นะครับ ว้าว
Uh, oh. Uh-huh.
มอดนี้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีสองแปลงแล้วเนาะ แล้วก็ขออนุญาตซื้อพื้นที่นี้จะแนะนำเป็น คราวนี้จะเป็นหมูบ้างแล้วกัน เอาละ เราจะเลี้ยงหมูนะครับ อ่า โอเค ตกลง โอเค ตอนนี้เราก็มีฟาร์มหมูแล้ว เราจะซื้อหมูเข้ามาครับ รู้สึกฟาร์มหมูจะเหมือนกับ อ่า ฟาร์มกระต่ายเลยฮะ แล้วก็ซื้อก็ซื้อหมูมาสักตัวหนึ่งนะครับ ไป โอเค หมูมาเสิร์ฟ เอ้ย มาส่งแล้ว <laughs> มาเสิร์ฟเป็นอันนี้เลยนะ เนื้อหมู หมูเกมนี้เราไม่สามารถฆ่าเพื่อที่จะเอาเนื้อได้นะ แต่เราจะเอาดินเหนียวที่มันชอบไปเล่นโคลนนะ มาเป็น เราจะได้ผลผลิตเป็นดินเหนียวเนาะ อ่า นี่ครับ เราจะเก็บพวกดินเหนียวจากตัวหมูแล้วก็เอาไปขายได้นะครับ ดินเหนียวนี่เป็นที่นิยมของเด็กๆมากเลยนะ เด็กๆเขาจะเอาไปทำพวก อ่า ประติมากรรมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เราลองเล่นกับหมูดู อ่า รูปไล้จูบได้ด้วย อ่า รูปไล้ก็พอนะครับ เอา เจ้าหมู
Oh, Telegin Wipsy.
โอเค หมูที่แข็งแกร่ง
Hey, Chisney.
นี่เลย
Huh.
ดีมากเลยนะ มีแอนิเมชันด้วยอ่ะ สวยเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นฟาร์มอะไรดีล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รู้สึกจะเป็นบั๊กนะ ถ้าเราซูมขึ้นมาสูงขึ้น เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อแปลงนี้แล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ซื้อแปลงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะลอง เอ่อ รู้สึกเราจะมีวัว มีหมู มีกระต่าย ต่อไปก็เป็นแกะละกัน อ่ะ โอเค ตกลงไปเลย ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ อ่า หลังจากรอมาสักครู่ก็จะมีแปลง ของ เอ่อ แกะนะครับ เราจะทำการซื้อแกะเข้ามาเลี้ยงเลยละกัน ซื้อมาสามตัวเลย ตอนนี้เราก็ซื้อแกะมาสามตัวนะครับ อุ้ย มีแกะดำด้วย โอ้โห ไม่รู้เป็นแกะหายากไหมครับ แล้วก็ เราจะลองมาเล่นกับแกะดู อ่า รูปไลค์ก็พอนะครับ โดยแกะเขาจะให้เป็นขนนะ ผลผลิต เราสามารถเอาขนไปขายได้นะครับ
Arpanoosh. <laughs>
โอเคนี่เลย
Yeah. Ah.
แกะนะครับ มีแกะขาวแกะดำมีหมด
Oh, search. Ninip.
โอ้ อ่า ขออนุญาตนะครับ ผมลืมปิดไอ อ่า ความต้องการ เดี๋ยวผมขอใช้ชีตโกงแป๊บนึง เอาละ เรามาต่อกันเลย อ่า หยุดก่อน เดี๋ยวเพิ่งวิ่งกลับ <laughs> ต่อไปผมจะมา ซื้อฟาร์มข้างๆนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำอะไรดี รอบนี้จะเป็นฟาร์มผึ้งบ้างนะ ไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มผึ้งมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราสามารถ เอ่อ สร้างสายสัมพันธ์กับผึ้งได้นะครับ แล้วก็รบกวนก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะเนี่ย ผึ้งก็จะมีให้เก็บน้ำผึ้ง เก็บรัง แล้วก็เก็บขี้ผึ้งนะครับ เราขายน้ำผึ้งได้ด้วยนะ ประมาณนี้ นี่หน้าตาผึ้งก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีผึ้งรอบๆบ้านของเขาเนาะ เอาล่ะ ฟาร์มต่อไปเราจะ ทำอะไรดี โอเค ฟาร์มต่อไปของเราก็จะเป็น เอ่อ เลี้ยงไก่นะครับ โอเค โอเค หลังจากรอมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะ นี่ เล้าไก่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ไก่เยอะมากเลย ว้าว เราสามารถทำอะไรกับไก่ได้บ้าง เราสามารถเก็บไข่ไก่นะครับ และที่สำคัญ ไก่สามารถฟักไข่ทองคำได้ด้วย คงต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะได้ โอเค เราต้องให้อาหารไก่ทุกวันนะ ไม่งั้นไก่ตายนะครับ ผมบอกเลย ไก่สามารถตายได้นะครับ ไก่กับเป็ด เอาล่ะ ตอนนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ฟาร์มเล้าไก่ ว้าว สวยมากเลยนะครับไก่ แต่ไม่มีลูกเจี๊ยบเนาะ อยากเห็นลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ฟาร์มอะไรดี ต่อไปผมจะทำเป็นฟาร์มเป็ดนะครับ นี่ ฟาร์มเป็ด นี่เลย อ่ะ หลังจากรอมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มเป็ดมาแล้ว นี่ครับ เป็ดจะอยู่ในบ่ออย่างเงี้ย นี่มีเสียงด้วย เป็ด เป็ดผมไม่แน่ใจนะว่ามันให้ไข่ทองคำหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีความลับของมันอยู่นะครับ ก็ลองไปค้นหากันเองละกัน เป็ดเราสามารถขายได้นะครับ เราก็ต้องให้อาหารเหมือนไก่เลย ต้องให้ทุกวัน ย้ำนะครับ ต้องให้ทุกวัน ไม่งั้นมันตาย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ พื้นที่เป็ดก็เป็นบ่ออย่างนี้เนาะ สวยมากเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของตัวอะไรต่อไปเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็จะมาพื้นที่ใหม่นะครับ แล้วก็สร้างฟาร์มปลา รู้สึกจะเป็นฟาร์มสุดท้ายแล้ว นี่ครับ เป็นฟาร์มปลา โอเค ฟาร์มปลาก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองมาดูดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง ฟาร์มปลาก็จะเป็นเหมือนบ่อตกปลาเลยนะครับ เราสามารถซื้อปลามาได้ด้วยเหรอ ซื้อปลามาใส่เหรอ โอเค ซื้อปลามาใส่นะครับ มีส่องหากบด้วย โอ้โห แล้วก็สามารถตกปลาได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเปิด เอ้ย สำหรับใครที่ชอบตกปลานะ โอเค สิ่งของรู้สึกบ่อนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับ เราจะต้องซื้อปลามาใส่ก่อน โอเค สำหรับฟาร์มปศุสัตว์ก็มีประมาณนี้เนาะ มีฟาร์มปลา มีเป็ด มีไก่ แล้วก็มีผึ้ง มีแกะ มีแกะ แล้วก็มีกระต่ายนะครับ มีกระต่าย มีหมู แล้วก็มีวัว มีประมาณนี้เยอะมากเลย จุใจนะครับ ใครที่ชอบทำฟาร์ม ทำกันแทบไม่ทันแน่นอน เอาล่ะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ mod FarmLand มันยังมีความลับที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมรู้อะไรมาอีก เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปบอกเพิ่มเติมนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.